ภาพล่าสุด จิ๊บวสุ กลายเป็นแบบนี้ถูกภรรยาฮุบสมบัติ เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับนักร้องหนุ่ม จิ๊บวสุ แสงสิงแก้ว หรือจิ๊บรอดอ กับนักแสดงสาว ตาหวาน จ้าจ๋าพิมรตาเดชอุดม ที่ทั้งคู่ได้ควงแขนกันมาเปิดใจเล่าถึงสถานะใหม่ หลังเหินฟ้าวิวาหรูเปิดหมดเปลือก เรื่องการใช้ชีวิตของคู่ที่ต่างขั้วแต่ลงตัวสุดๆ หลังจากเป็นสามีภรรยาแล้ว จ้าจ๋าฮุบทุกอย่างของพี่จิ๊บ มันคือยังไงครับ จ้าจ๋า มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ทั้งชีวิตและไม่มีชีวิตยึดหมด ไม่มีชีวิตเช่น บ้าน สวน รถต่างๆนานา เขามีรถโบราณเยอะก็ค่อยเอามาขับ ช่วยดูแล มุมต่างๆของบ้านจ๋าก็เอามาถ่ายรูป ฮุบแม่เขาด้วย เป็นแม่ของจ๋าเรียบร้อย เวลาที่พี่จิ๊บออกไป ตีเทนนิสตอนบ่ายๆ จ๋าก็จะหันมาดูในบ้านหลังนี้ มีเรา มีแม่เขา มีพ่อบ้านของเขา มีแม่บ้านของเขา นี่บ้านของเขา ทั้งหมดนี้มันคือของเราหมดแล้ว นี่เขาไม่ต้องกลับมาก็ได้นี่ เป็นเจ้าของเต็มที่รู้สึกสบายใจ จิ๊บ คำว่าฮุบทั้งหมดมันคือเรื่องปลายเหตุ ต้นเหตุคือถ้าฮุบหัวใจกันมาตั้งแต่แรกไม่ได้ สิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้น อีกทั้งจิ๊บวสุเผย ยกที่ดินให้จ้าจ๋าเป็นของขวัญจริง เต็มใจให้ฝ่ายหญิงไม่ได้ขอ นักร้องดังในตำนานบอกด้วยว่า จ้าจ๋าพริมรตาแฟนสาวก็ตกใจตอนที่ตนยกที่ดินให้ เชื่อจะเกิดประโยชน์ในอนาคต แล้วจริงๆเรื่องทายาทมีแพลนยังไง จริงๆจ๋าอยากมี เลยแซวเขาว่าชอบมาลูบท้องคืออยากมีหรือเปล่า คือตอนนี้ที่บ้านมีหมาอยู่2ตัว ซึ่งเขารักมากๆ ดูแลใส่ใจ จ๋าว่าถ้ามีลูกจริงๆเขาก็ต้องรักมาก ขนาดหมายังรักขนาดนี้ แล้วเป็นคนจะขนาดไหน คือตอนนี้เราก็คุยกันว่าให้เป็นเรื่องของธรรมชาติมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ครอบครัวแต่ละบ้านว่ายังไงบ้าง ทุกคนอยากให้มีลูก นี่ตั้งค่าหัวเลยนะ แม่พี่จิ๊บบอกว่าถ้ามีลูกจะจ่ายเท่านี้ พอคุณแม่จ้าจ๋าทราบว่าทางคุณแม่พี่จิ๊บจะให้เท่านี้ คุณแม่จ๋าเลยบอกว่าจะสมทบทุนให้เพิ่มอีกด้วย ตั้งกันไว้7หลักเลยค่ะ คุณนายจำเป็น คนจีนชอบทอง เลยบอกว่าทองที่มีทั้งหมดจะยกให้หมดเลย แต่ยังไม่เห็นใครบอกเลยว่าจะช่วยเลี้ยงยังไง ถ้าจ๋ามีลูกก็ต้องทุ่มสุดตัว แต่เขาเองก็ห่วงเราด้วย เราทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิต ดูแลครอบครัว ดูแลยาย ดูแลน้อง เขาอยากให้เรามีความสุข